สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาตัดคะน้านะคะ ที่เราโรยเมล็ดไว้ในแปลงนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ย้ายต้นกล้านะคะ ไปปลูกที่ไหนเลยเนาะ ก็ปล่อยไว้ให้โตในแปลงนี้ค่ะ แล้วก็มีตัดไปผัดบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ตัด รอบๆต้นของ กะหล่ำปลีนี่ค่ะ ให้เขามีพื้นที่ได้ เจริญเติบโตเนาะ ก็จะไม่มีคะน้าเบียดนะคะ เราก็เลยตัดรอบๆนี่ค่ะออกไป ต้นนู้นด้วยนะคะ ก็ ตัดออกไปโล่งแล้วนะคะ รอบๆต้นกะหล่ำปลีเนาะ ส่วนวันนี้ก็จะมาตัดคะน้าที่เหลือนี่ค่ะ เพราะว่า เพลี้ยลงนะคะ เพลี้ยลงหนักมากค่ะ ก่อนเอาไปทำอาหารนะคะ ต้องล้างทำความสะอาดอย่างดีเลยค่ะ นี่ค่ะ เพลี้ยลง เยอะมากค่ะ ก็จะตัดแล้วก็รื้อปลูกอย่างอื่นเนาะ ถ้าปล่อยไว้ก็ เพลี้ยนะคะ เพลี้ยเริ่มมาเยอะมาก มีทุกต้นนะคะ มีอยู่ใต้ใบทุกต้นเลยค่ะ แล้วก็จะเหลือกะหล่ำปลีไว้นะคะ กะหล่ำนี้ยังไม่ได้โดนเพลี้ยรุมเนาะ ขนาดอยู่ในแปลงเดียวกันนะคะ ก็ต้องตัดคะน้าออกไปนะคะ นี่ค่ะ เพลี้ยเยอะมาก ต้นเขาก็ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนาะ นี่ค่ะ ลำต้นยังไม่ได้อวบไม่ได้ใหญ่ แต่เราก็จะตัดไปเนาะ เพราะว่า เพลี้ยค่ะ เพลี้ยรุม เราก็ไม่อยากให้เขาอยู่เนาะ นี่ค่ะก็ตัดออกมาแล้วนะคะ เลือกเอาแต่ต้นสวยๆใหญ่ๆเนาะ ส่วนที่เหลือนะคะ ก็เหลือแต่ต้นไม่สวยแล้วล่ะ เราก็เดี๋ยวเราก็จะรื้อถอนออกไปนะคะ เหลือแต่ยอดเล็กๆอะค่ะ ขี้เกียจเลือกนะคะ ว่าเพลี้ยเยอะมากค่ะ วันนี้ก็มาตัดคะน้านะคะ ทำเมนูคะน้าหมูกรอบค่ะ มาในคลิปสั้นๆนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามมารับชมค่ะ